เจอแบบนี้งอสิครับ เบนซ์เรซซิ่งเจอเองกับตัว ดุกว่าผู้คุมก็แพทณปภา ตั้งแต่ได้รับอิสรภาพออกจากเรือนจำ เบนซ์เรซซิ่งก็ตั้งใจที่จะหาเวลาอยู่กับลูกชายเรซซิ่งให้มากที่สุด เพื่อชดเชยเวลาที่สูญเสียไป ทำให้ถึงไม่ได้ไปเจอตัว แต่ก็คุยวิดีโอคอลก็ยังดีทำให้เราได้มีภาพน่ารักน่ารักพ่อลูกออกมาให้เห็นกันเรื่อยๆ ล่าสุดหนุ่มเบนซ์ก็ได้โพสต์รูประหว่างที่คุยวิดีโอคอลกับลูกชาย โดยมีแพทณปภานั่งอยู่และน้องเรซซิ่งด้วย ถ้าไม่ได้อ่านคอมเมนต์คงจะคิดว่าลงรูปอวดความน่ารักของลูกชาย แต่พออ่านคอมเมนต์ถึงกับลั่น เพราะว่าหนุ่มเบนซ์เขียนว่า แม่แพทขึ้นเสียงทันที หงอทั้งพ่อทั้งลูก พร้อมกับติดแฮชแท็กว่า ดุยิ่งกว่าผู้คุม ก็คุณณปภานี่แหละ ซึ่งทางด้านนาฟหลานสาวของแพทก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวว่า โดนแน่ ด้านเบนซ์ก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า หมอบเลย อีกหนึ่งคอมเมนต์ของเบนซ์ก็คือ อยู่ข้างในเป็นถึงระดับพ่อบ้าน พอออกมาข้างนอกง้อเหมือนแมว